สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ภูมิใจเสนอ มวยไทย1ท่า1นาที ศอกปลาหมอแถกเหงือก เป็นศอกที่อาศัยการกางหรือถ่างออกจากลำตัว ให้ศอกทั้งสองข้างกางออกพร้อมกัน แล้วใช้ส่วนที่แหลมที่สุดของข้อศอกปะทะเป้าหมาย เช่น คาง ใบหน้า ศีรษะ หรือชายโครง ใช้ในจังหวะที่คู่ชกบุกเข้ามาโดยไม่ระวังตัว สามารถใช้ตั้งรับได้เป็นอย่างดี หรือใช้โจมตีเมื่อคู่ชกเพลี่ยงพล้ำมากๆ ปัจจุบันไม่ค่อยนิยมทำกัน ติดตามชมมวยไทย1ท่า1นาที ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์